สวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็นสูตร หวยธกสงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกหก นะคะ ก่อนจะไปดูสูตรนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ สูตรเป็นแค่แนวทาง เป็นการคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ มาค่ะ มาดูสูตรแรกกันเลยนะคะ จะเลือกแต่สูตรง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ วิธีคำนวณนะคะ ก็เอาหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนนะคะ บวกกันแล้วก็จะได้สิบหกนะคะ ก็เอาเลขหกตัวเดียวเดินหน้าไปหนึ่งแต้มนะคะ ก็จะได้หกกับเจ็ดนะคะ งวดต่อมาค่ะ ออกแปด เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง ก็เข้าที่เลขเจ็ดนะคะ เข้าเลขเจ็ดล่างนะคะ งวดต่อมาค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เอาหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนนะคะ บวกกันแล้วก็จะได้สิบสองนะคะ ได้สิบสอง ได้สอง เดินหน้าไปหนึ่งเป็นสามนะคะ งวดถัดมาค่ะ ก็ออกแปดศูนย์สี่ เจ็ดสอง เข้าที่เลขสองนะคะ งวดถัดมาค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ก็เอาหลักสิบบนบวกหน่วยบนนะคะ ก็จะได้สี่นะคะ เดินหน้าไปหนึ่งเป็นห้านะคะ อ่า งวดถัดมาค่ะ ก็ออกเก้าห้าหกศูนย์สี่ ก็เข้าที่เลขสี่ แล้วก็เข้าที่เลขห้านะคะ อ่า งวดถัดมาค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เอาหลักสิบบนบวกหน่วยบนนะคะ บวกกันแล้วก็จะได้สิบเอ็ดนะคะ ได้สิบเอ็ดก็ได้หนึ่ง เดินหน้าไปหนึ่งเป็นสองนะคะ ได้หนึ่งกับสอง งวดถัดมาค่ะ ก็ออกเจ็ดหนึ่งสอง ล่างออกเก้าสามนะคะ ก็เข้าที่เลขหนึ่ง แล้วก็เข้าที่เลขสองนะคะ งวดถัดมาค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เอาสิบบนบวกหน่วยบนนะคะ ก็ได้เลขสามนะคะ ได้สามเดินหน้าไปหนึ่งเป็นสี่ งวดถัดมาค่ะ ออกสามสี่สี่สามสองนะคะ ก็เข้าทั้งเลขสาม แล้วก็เข้าทั้งเลขสี่นะคะ งวดถัดมาค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เอาหลักสิบบนบวกหน่วยบนนะคะ ก็ได้แปดนะคะ เดินหน้าไปหนึ่งเป็นเก้านะคะ ได้แปดกับเก้า งวดถัดมาค่ะ ก็ออกเจ็ดห้าเก้าห้าหนึ่ง เข้าที่เลขเก้านะคะ งวดถัดมาค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เอาหลักสิบบนบวกหน่วยบนนะคะ ก็จะได้สิบสี่นะคะ ได้สี่เดินหน้าไปหนึ่งเป็นห้านะคะ เอ่อ งวดถัดมาก็ออกเก้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์ ก็เข้าที่เลขสี่ แล้วก็เข้าที่เลขห้านะคะ ค่ะ งวดวันที่ สิบหก เมษายนจะถึงนี้ก็วิธีบวกเหมือนเดิมค่ะ เอาสิบบนบวกหน่วยบนนะคะ ก็จะได้สี่นะคะ สี่เดินหน้าไปหนึ่งเป็นห้านะคะ ได้สี่กับห้า งวดนี้ก็จะได้สี่และห้า นี่ก็จะ เลือกแต่สูตรง่ายๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้เอาไปคำนวณต่องวดถัดไปนะคะ มาค่ะ มาดูสูตรทั้งหมดที่คำนวณได้ แล้วก็สูตรที่เดินต่อมาจากงวดที่แล้วนะคะ ก็ งวดที่แล้วไม่หลุดนะคะ ไม่มีสูตรใดหลุดนะคะ ก็ มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สูตรทั้งหมดนะคะ สูตรทั้งหมดก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าสูตรนะคะ ทั้งหมดห้าสูตร มาดูใกล้ๆค่ะ สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรแรกนะคะ ก็คือสูตรนี้ค่ะ งวดที่แล้วออก สี่ศูนย์ บนนะคะ เก้าสี่ศูนย์ แล้วก็ ห้าศูนย์ เนี่ยถ้าจับ สี่ศูนย์ ก็ออกแล้วนะคะ ห้าศูนย์ ก็ออกแล้ว แต่ก็ไม่แน่อาจจะออกอีกก็ได้ หรือว่าจะจับ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง นะคะ ถ้าสามตัวก็ เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งห้า หรือว่าจะมาเบิ้ล อ่า อันนี้ก็ไม่อาจทราบได้นะคะ คือสูตรทั้งหมดนี้คือเดิน เดินยาวนะคะ เดินยาวทุกสูตร แล้วก็อันนี้จะเลือกเฉพาะสูตรที่ยังเดินต่อจากงวดที่แล้วมาให้นะคะ ทั้งหมดมีอยู่เจ็ดสูตร ก็หลุดไปสองสูตรนะคะ ยังเหลือห้าสูตร อืม ก็ขอให้เพื่อนๆ จับเองนะคะ เพราะว่าไม่จับให้นะคะ ให้เพื่อนๆเอาไปพิจารณาเอง สูตรทุกสูตรก็มีทั้งเข้าและหลุดนะคะ ก่อนจะนำไปใช้ก็ให้เพื่อนๆพิจารณาด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะคะ ก็เด่นสี่กับห้าก็ลองจับดูนะคะ ขอให้เพื่อนๆกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ